โอเคยังไง สามพัน โอ้โหโคตรเยอะท่านผู้ชมโอ้โห บิ๊กวินไปดิ สี่พันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมโอ้โหอย่างสุดครับผมกำไรมาแล้วเพื่อนกำไรมาแล้วนะฮะ มาพันกว่าบาทเองเย็ดเค ก็เรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ผมว่านี่ทุนเยอะนี่มันได้อยู่แล้วแหละนะทุกคน ไม่เชื่อเพื่อนต้องลองนะครับเออสี่ร้อยครับผม โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคนอ่ะวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมมู่หลานนั่นเองนะครับผมเออ วันนี้เอาทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับมาดูกันว่าผมจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะครับ มาลองสักตั้งดูดิวะ เกมนี้ก็มาลองเล่นเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมอืมโอเคบวกมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผมในเบ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบนะท่านผู้ชม เล่นใหม่ๆก็จะเอิกอักหน่อยนะทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะครับเพราะว่าตามจริงแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นค่ายอื่นเลยนะครับนอกจากค่าย พี จี นะครับผมกับค่ายสล็อต พี พี นั่นเองนะฮะเออ มายังไงหนึ่งร้อยแปดสิบคุ้มหรือเปล่าเนี่ยแต่ทุนวันนี้ทุนโคตรหนาเลยนะบอกเลยว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม เออ มายังไง จะปังหรือเปล่าเนี่ยเกมเนี้ย ยาฮูหมุนนานจังวะเพื่อนเน็ตกู้ เอ้ย โอ้โห ลงมาแบบนี้ โอ้ยดอกนี้ครับท่านผู้ชม สองพันสี่ มาอีกดิ มีดคู่สวย อือหือ ยังไง ยังไงครับผม อือหือมันหมุนเร็วชิบหายโคตรตาลายเลยนะบวกมาแล้วห้าร้อยทุกคน มาดิสวย โอเคยังไง สามพัน โอ้โหโคตรเยอะท่านผู้ชมโอ้โห บิ๊กวินไปดิ สี่พันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมโอ้โหอย่างสุดครับผมกำไรมาแล้วเพื่อนกำไรมาแล้วนะฮะ มาพันกว่าบาทเองเย็ดเค ก็เรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ผมว่านี่ทุนเยอะนี่มันได้อยู่แล้วแหละนะทุกคน ไม่เชื่อเพื่อนต้องลองนะครับเออสี่ร้อยครับผมโลมายังไง เจอไป เจอไปอีก โอ้โหดอกนี้หกร้อยดาบคู่ เจ็ดเค มาดิ มังกรดอกนี้ไปอีกเจ็ดร้อยยี่สิบครับผม รัวๆเพื่อน รัวๆ เบ็ดร้อยแปดสิบก็แตกโหดเหมือนกันนะทุกคน อือหือ มาดิ โอ้โห ดอกนี้สามร้อยว่ะ มาโลมาอีกสองร้อยครับทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชม มาดิ มาดิครับทุกคน อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เข้าฟรีเกมครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม หมุนไป โอเค บวกมาหกสิบบาท สองร้อยแปดสิบ มองเลขไม่ค่อยทันนะครับผม ตาเริ่มลายแล้วนะตอนนี้ มาอีกร้อยสี่สิบครับผม อุ๊ย มังกรยึดเค หนึ่งหมื่น โอ้โห ไอ้เชี่ย มายังไงวะเนี่ย หมื่นกว่าบาทเลย มาดิอีกสี่ร้อยครับผม โอ้โห บวกรัวๆจังหวะนี้ คุ้มนะครับวันนี้ บวก โอ้โห มาอีกสองหมื่นหกพัน โอ้โห ฟรีเกมบวกมาสี่หมื่นกว่าบาทครับผม โอ้โห เอาดิ กินนิ่มๆครับผมวันนี้ เอามาแค่หมื่นห้ากำไรสี่หมื่นกว่าบาท มันใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ย มันยังไงครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยครับวันนี้ บวกมาห้าหมื่นสี่พันเลยนะผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้แล้วกัน ขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ